เขาคืนแต่เขาก็ต้องยืมใหม่อยู่ดีเพราะว่า
โอ้โหยักแค่วู้ฮู้จิบหายแล้วโอ้
เหมือนนี่ตอนนั้นอะ
มาดิก็มาดิ ก็มาดิวะก็มาดิวะเฮ้ยก็มาดิวะเฮ้ยอย่าชนโอ้ย
กลับมาเลยกลับมากลับมา
ตกโอ้ยจะยกล้อโอ้ยตาย อย่างนี้ตาย อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายโอ้ มันมาแล้วกัดมันมาแล้วกัดโอ้มันมาแล้วกัด
มันตามไม่ได้หมี
โอ้โอ้โอ้แสนแล้วมันแสนไม่คมไม่คมเท่าไหร่ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ตายเลยเป็นนี้ตายเลย
เย้
M4 ลูกเขียวด้วยเอาอย่างชอบ
มันมาหา
เปลี่ยนใจแล้วเล่น M4 เดียวว่ะ
ขอยิงบ้างดิทำไมคนเจอบอทกันเต็มเลยอะ
เจอมีหมียิงคนเดียวนะ มันบอกว่าเดี๋ยวหมีไปเจอคนแล้วไม่ยิงไง
ใช่ยังบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเจอคนตาย
เลยมาหา
ว่า เอมี เรื่องเงิน ไปบ้าง
โอ้รถไม่มีเลยวะ
เนี่ยทุกคนได้ยิงบอทหมดเลยยกเว้นนก อะไรเนี่ย เต้าน้อยใจแล้วนะ GM คุยกันดีๆหน่อยดิ ขอ M4 กระบอกหนึ่ง
ไม่มีรถแล้วว่ะเพื่อนเราคงจะต้องวิ่งไป
มีคูณ6ให้เอาปะ
ถ้ามีใครเอาก็เอา
บ้างไปแตะเนื้อบ้างชีวิต
แต่ไม่ได้เก็บลูกเขียวมาให้นะแต่ลูกเขียวแบ่งได้อยู่เปลี่ยนไปใช้โฟแล้วเขียนได้แล้ว7ไม่หากระสุนไม่ได้นี่ ไอ้มอไซค์อะ
ได้แล้ว
ปุ่มเดิมเป็นอะไรวะ
หนูมีเต็มเลยแก M7 ที่หนู mark ไว้กระสุนเต็มเลย
คือทิ้งไปแล้ว F4 ดีกว่า
ขึ้นไปหารถที่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงมีมอไซค์อยู่ไหนไปหาเราก่อน
มันไปยิงมันโอนไปยิง
ไปแซดให้เดียวเท่านั้นรอเลย
เงินพี่ออฟด้วยเหรอ พี่ท็อปด้วยเหรอ
กลับมาด้วยนะ
<laughs> ยิงผมไม่ทันหรอกรถมันแรง
เขาคืนแต่เขาก็ต้องยืมใหม่อยู่ดีเพราะว่า
โอ้โหยักแค่ วู้ฮู้จิบหายแล้วโอ้มาดิก็มาดิ ก็มาดิวะก็มาดิวะเฮ้ยก็มาดิวะเฮ้ยอย่าชนโอ้ยตกตกตกโอ้ยจะยกล้อโอ้ยตาย
กลับมาเลยกลับมา
อย่างนี้ตาย อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายโอ้ มันมาแล้วกัดมันมาแล้วกัดโอ้มันมาแล้วกัด
มันตามไม่ได้หมี
โอ้โอ้โอ้แสนแล้วมันแสนไม่คมไม่คมเท่าไหร่
กลับมาด้วยนะ ไป
ยิงผมไม่ทันหรอกรถมันแรง ไม่คมเมื่อไหร่ไม่คมเมื่อไหร่โอ้โอ้ไม่คมเมื่อไหร่ไม่คมเมื่อไหร่ มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยโอ้โอ้ยางแตกชิบหายกัด กัดชิบหายแล้วยางแตกกัด โอ้ยอะไรยิงเลยโอ้ยยังมาอีกตีหนึ่งอย่างชอบกัดอีกตีหนึ่งมากัดเร็วกัดเร็วกัดเร็วคันนี้อยู่มาตีกันอยู่เร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งตามกูมึงยิงกันก่อนมึงอย่าเพิ่งยิงกูมึงยิงกันก่อน โอ้ยโอเคไม่อยากชอบเลยโอ้เจ้า โอ้ยไม่ต้องกู ชีวิตนอ
มาด้วย
โอ้ชีวิตนอ สองตี้มันเกี่ยวแล้วตี้หนึ่งโอ้โหเอ้ยแต่ไปยกล้อใส่ฟางอ่ะตายเลย